มั่ว โอ้ มันนี่นั่งสงบเสงี่ยมมาก มั่วล่อนมาก
ส่องทางเร็ว นั่งส่องตรงนั้นแหละ มันจะเย็น
ส่องคอยแม่มึง
ส่องคอยแม่มึง
ระวังถูกกูหันนะ อย่าเห่ากูมาก กูจะหันมึง
กินบ่แซ่บดอกพวกนี้ น้ำมันมันหลาย
โอ้ย บ่กินดอก ฟังแต่ชื่อก็สิฮาก มั่ว โอ้ย อยากฮาก ใส่งอนต่อแหละ
I don't know why.
พรุ่งนี้จะไหว้พระ ไหว้พระต้นสาย พระอาจารย์ต้นสาย ก็เลยฉลองหน่อย ฉลองหน่อย ฉลอง ฉลอง ฉลองอะไรวะ ฉลองไหว้ครูต้นสายไง มื้ออื่น มื้ออื่น โอ้ นู่น เทือกเขาพนมดงรัก สวยงามมากทางโน้นน่ะ